ชาล็อตออสตินโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินสูญไปกว่า สี่ ล้านบาท หลายคนบอกว่าข่าวครามก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยอะกลวิธีก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิม แล้วทำไมถึงยังโดนหลอกอยู่ได้ หยุด ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเคสที่โดนมิจฉาชีพโทรมา ชาล็อตเป็นโรคแพนิคค่ะ โรคนี้ถ้าใครที่ไม่เป็นจะไม่ทราบเลยนะคะ มันคือสารในร่างกาย มันคือความรู้สึก มันคือประสบการณ์เก่า ที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ค่ะ ปกติแล้วชาล็อตออสตินจะไม่รับโทรศัพท์เบอร์แปลกเลยนะคะ แต่บังเอิญว่าวันนั้นเธอไปซื้อของค่ะ แล้วเธอก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ร้าน เพื่อขอใบกำกับภาษี มันเลยทำให้มีเบอร์แปลกโทรมาแล้วเธอรับ เพราะเธอเข้าใจว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์จากร้านที่เธอเพิ่งจะไปติดต่อซื้อของมา หลังจากนั้นมิจฉาชีพก็โทรหาเธอค่ะ ซึ่งสิ่งที่ปลายสายบอกเนี่ยก็คือแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจไซเบอร์ แจ้งชื่อแจ้งยศแจ้งตำแหน่ง แล้วก็บอกว่าเธอมีความผิดเกี่ยวกับคดีฟอกเงินของบุคคลหนึ่งซึ่งเคยเป็นข่าวใหญ่ในไทย แน่นอนมันไปกระตุ้นอาการแพนิคอะเธอก็กลัวไงคะ และมิจฉาชีพก็บอกว่าบุคคลนี้เนี่ยให้ข้อมูลว่าเธอขายบัญชีธนาคารให้เพื่อเป็นบัญชีม้า แล้วรับโอนเงินทุกเดือนเดือนละ แปดแสน บาท แล้วเจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายจับ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่านี่คือเอกสารปลอม พอมันมีเอกสารปลอมมีชื่อมีเลขบัตรประชาชนเธอก็เลยเชื่อค่ะ แล้วก็อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน มิจฉาชีพเนี่ยให้เธอกดโค้ดในโทรศัพท์ คือถ้าเกิดดูข่าวที่ผ่านมามันคืออย่ากดลิงก์ในไลน์อย่ากดลิงก์ในไลน์อย่ากดลิงก์ในไลน์แต่นี่มันเป็นโค้ดโค้ดตัวนี้เนี่ยเมื่อกดแล้วอะค่ะ มันจะทำให้มิจฉาชีพสามารถติดต่อกับเราได้แล้วบล็อกเบอร์อื่นๆทั้งหมดจะไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้ แปลว่าโดนยึดโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ หลังจากนั้นมิจฉาชีพเนี่ยก็ให้เธอโทรศัพท์ค่ะด้วยการ call line แล้วคุยกับมิจฉาชีพ ซึ่งมันเป็นการคุยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มิจฉาชีพอ้างแบบนี้ค่ะ เมื่อกดโค้ดแล้วไม่สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ ห้ามติดต่อกับผู้อื่น แล้วก็ห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะเป็นความลับทางราชการ ถ้าเกิดคนนั้นรู้จะโดนกล่าวหาไปด้วย ถ้าเกิดเธอไม่ให้ความร่วมมือ เวลาหนึ่งทุ่มตรงจะออกหมายจับ ก็คือบอกว่าตำรวจจะออกหมายจับจริงๆก็คือพี่มิตรนั่นแหละค่ะ การที่มิจฉาชีพบอกว่ามิจฉาชีพจะออกหมายจับตอนหนึ่งทุ่มตรงนั้นมันไม่ใช่ค่ะ ศาลเขาไม่ได้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้นค่ะ หนึ่งทุ่มตรงเขาไม่ทำงานแล้วค่ะ ถ้าเกิดเธอยอมโอนเงินมาให้ภายในเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนี้เนี่ย เขาจะทำการโอนเงินคืนกลับมาให้ เธอกลัว แล้วอาการแพนิคมันก็กำเริบอะค่ะ เธอก็เลยโอนเงินไปให้ครั้งแรกในจำนวนเงิน สอง ล้านบาท ก่อนที่จะขับรถกลับไปที่คอนโด ซึ่งจริงแล้วระหว่างทางเนี่ยเธอจะไปทำงานด้วยนะคะ แล้วระหว่างที่วิดีโอคอลมิจฉาชีพก็จะสอบถามเป็นระยะระยะเลยค่ะว่า น้องชาล็อตเนี่ยเคยมีส่วนกับคดีต่างๆหรือเปล่า เพื่อให้น้องเนี่ยได้แสดงความบริสุทธิ์ใจออกมา หลังจากนั้นเวลาเที่ยงคืนค่ะ มิจฉาชีพก็บอกว่ามีการตรวจสอบยอดเงิน สอง ล้านบาทแรกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการโอนยอดต่อไปทันที ถามว่าทำไมถึงเป็นเวลาเที่ยงคืน เพราะว่ามันกำลังจะข้ามวันแล้วไง สอง ล้านแรกอะเธอโอนไปเมื่อวานนี้ พอหลังเที่ยงคืนก็นับเป็นวันใหม่ มิจฉาชีพก็เลยออกอุบายให้โอนทันทีค่ะ น้องชาล็อตก็เลยโอนเงินเพิ่มไปอีก ห้าแสน บาท แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ก็คือเป็น สอง ล้านใช่ไหม เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่โอนไปคือสี่ล้าน ไม่ได้แปลว่าต้องคุยตลอดเวลานะ แต่ว่าต้องถือสายเอาไว้ตลอดทุกคน เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยต้องการที่จะล็อกเวลาเหมือนยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ล็อกเพื่อที่จะให้เธอเนี่ยโอนเงินใน step ต่อไปก็คือโอนมาให้หมดเท่าที่มีในบัญชีและสามารถที่จะโอนได้เลยอะอันเนี้ยเป็นเทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะติดต่อกับใครได้ ไม่สามารถขอความช่วยเหลือกับใครได้ แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณมีอาการแพนิค กระบวนการที่มันทำตอนนั้นน่ะ น้องจะมีความรู้สึกยังไง มันกลัวมาก แล้วมันไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้อะค่ะ แล้วถ้าคนที่ได้มีโอกาสได้ฟังสัมภาษณ์คุณอิงฟ้าวราหะนะ อิงฟ้าก็จะบอกว่าชาล็อตเนี่ยพูดออกมาแค่สั้นๆ แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมายนัก มันก็เลยรู้สึกว่าผิดสังเกต นั่นหมายความว่าตอนนั้นน่ะ เธอก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้เพราะเธอก็กลัวแล้วก็กำลังแพนิคอยู่อะค่ะ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงตีสามเลขาส่วนตัวของชาล็อตสืบทราบค่ะว่าแบบเนี้ยมันคือขบวนการมิจฉาชีพ มันก็เลยทำให้ชาล็อตรู้ตัวค่ะว่าอ้าวโดนแล้ว คราวนี้ค่ะชาล็อตก็พยายามให้ฝ่ายมิจฉาชีพเปิดกล้อง เพื่อที่จะได้มีหลักฐานเอาไปแจ้งความ แต่ว่ามิจฉาชีพก็กลับข่มขู่ให้เธอกลัวหนักเข้าไปอีก ซึ่งล่าสุดนะคะ เธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็ออกมาแถลงข่าว แล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อ ซึ่งงานนี้บอสณวัฒน์อิสระไกรศีลก็ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับชาล็อตเนี่ยแหละค่ะ แต่บอสบอกว่าทำใจเถอะ ไม่น่าจะได้เงินคืนแล้วแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจชาล็อตนะคะ เพราะว่าหนึ่งเธอเป็นผู้ที่เสียหาย สองเธอเป็นแพนิค ไม่ต้องไปสนใจข้อความที่เข้ามากดด่าว่ากล่าว เพราะว่าเงินในบัญชีเป็นเงินของน้อง ไม่ใช่เงินของคนที่มาด่าน้องค่ะ และเรื่องราวข่าวคราวแบบนี้นะคะ เราจะนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็แชร์ให้ฟังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรายการแชร์เล่าข่าวเด็ด เวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงกับดิฉันขจรกิจพ้นภัยค่ะ